คลิปนี้ปันจะมาลองใช้บรัชสีน้ำครั้งแรกของคุณฝ้าย Freya Art นะคะ บอกได้คำเดียวนะคะว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเพราะเซตหนึ่งเนี่ยได้บรัชมาเยอะมาก แล้วก็ได้ texture กระดาษมาด้วยนะ ที่ปันประทับใจมากๆอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือคุณฝ้ายเนี่ยจะแนะนำบรัชค่อนข้างละเอียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคลิปสอนใช้บรัชด้วย ซึ่งภาพที่ปันกำลังวาดอยู่เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่คุณฝ้ายสอนให้เราทดลองได้ใช้บรัชนะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าปันจะไม่ได้ทำตามคุณฝ้าย 100%นะคะ แต่มีการลองเอาความรู้ตั้งแต่ที่คุณฝ้ายแนะนำบรัชรวมถึงการสอนของคลิปนี้เนี่ยมาลองทำในแบบของตัวเองดูนะ จะได้ลองใช้บรัชที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หาบรัชที่ตัวเองชอบและถูกใจมากที่สุดด้วย ขอ spoil นิดนึงว่าคลิปที่คุณฝ้ายสอนเนี่ยจะเลือกสีค่อนข้างบ่อยนะคะ ซึ่งปันจะค่อนข้างขี้เกียจนิดนึงก็เลยจะลงทีเดียวนะคะ แล้วก็เติมสีในแต่ละส่วนในแต่ละส่วนไปแบบนี้แทนนะ ถ้าใครขยันกว่าปันหน่อยเนี่ยก็ลองเลือกสีตามที่คุณฝ้ายสอนได้เลยนะ เพราะว่าจะมีมิติสีที่แบบสดใสน่ารัก แล้วมันดูมีมิติมากกว่าที่ปันทำมากๆเลยนะ เป็นครั้งแรกที่ปันได้ลองใช้บรัชสีน้ำจริงจังและหลากหลายมากขนาดนี้เลยนะคะ ก็รู้สึกภูมิใจมากแล้วก็ประทับใจมากๆด้วยนะ ใครอยากได้ก็ลองไปตามกันได้ที่เพจ Freya Art Thailand นะคะ เดี๋ยวปันเขียนชื่อไว้ให้ที่คำบรรยายเนาะ ไว้มีโอกาสจะวาดรูปอื่นให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบาย